ผักตบ ผักตบชวา วัชพืชที่มีประโยชน์ ไป โอ้ อยากไล่หู อยากไล่หูเด้ กิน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  อาหารเสริมห่าน ผักตบชวา ไปเอาผักตบมาให้ห่าน กินหมด มื้อละถุงปุ๋ย มาหั่นก็เอามาถุงปุ๋ยหนึ่ง ตอนแลงก็หมดเกลี้ยงตับเนี่ย มื้อวานก็หมดเกลี้ยงตับ กินไปกินไปอย่าฮ้อง กินไป กินไปกินไป กินแล้วก็ไปกินน้ำ ปล่อยออกบ่ได้ ปล่อยสิลักหนี หมากะหลาย ก็เลยบ่ปล่อย ให้อยู่แบบนี้ล่ะ ว่าแต่เขามีน้ำแล้วก็มีอาหารที่เพียงพอเขาก็อยู่ได้แล้ว บ่ สภาพแวดล้อมจั่งใดเขาก็อยู่ได้ น้ำบ่ให้ขาด มีผักใบเขียวเสริมแล้วก็มีอาหาร แค่นี้ห่านก็อยู่ได้แล้ว กินอร่อยมากเลย ผักตบชวา ของโปรด กินไปกินไป เดี๋ยวตอนแลงเฮามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง จากที่เห็นกองหลายๆนี่สิเกลี้ยงตับเลย โอเค กินต่อไม่กวนแล้ว กินต่อเหอะ โอเค